มาออกกำลังกายเป็นเพื่อนกันค่ะ
เตรียมพร้อม
คลิปนี้จะพาปั้นก้นเด้งนะคะ
สาม
ด้วยหกท่าออกกำลังกายค่ะ
สอง หนึ่ง ออกกำลัง
จริงๆ การออกกำลังกายด้วยท่า body weight หรือ weight training ต่างๆนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำไวแข่งกับเวลานะคะ เราจะค่อยๆทำช้าๆ และค่อยๆโฟกัสนะคะ ที่ท่าที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนฝึกทำเป็นจำนวนครั้งจะดีกว่า แต่จุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คือสุอยากให้ทุกคนเห็นว่าถ้าเราออกกำลังกายวันละ สี่ถึงห้า นาทีต่อวันเนี่ย มันก็ทำให้เรามีผลลัพธ์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้สุเลยจับเวลาให้ทุกคนดูค่ะ สำหรับท่าที่หนึ่งจะเป็นท่าลุกนั่งหรือท่าสควอตนะคะ ท่านี้จะถือดัมเบลไว้ตรงช่วงกลางหน้าอกนะคะ ลักษณะการจับดัมเบลก็จับที่หัวดัมเบลเนาะ
สาม สอง
เหมือนในคลิปที่สุสาธิตให้ดูเลย
หนึ่ง ออกกำลัง
ท่าที่สองนะคะ จะเป็นท่าสควอตแล้วก็เหวี่ยงแขนนะคะ แขนเนี่ยเวลาเราเหวี่ยงขึ้นจะเสมอหัวไหล่พอดีนะคะ ค่อยๆเกร็งหน้าท้องแล้วก็โฟกัสนะ ดัมเบลที่ใช้เราจะใช้น้ำหนักที่เราถือไหวนะคะ พวกคุณถือไหวที่น้ำหนักเท่าไหร่ก็เลือกถือได้ตามสะดวกได้เลย สุก็ลองนับดูนะคะ ภายในเวลา สี่สิบห้า วินาทีสุทำได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ครั้งด้วยกันนะคะจริงๆ อย่างที่บอกนับก็ได้จับเวลาก็ได้ คือถ้าจับก็ทำตามสูตรจังหวะตามสูตรได้เลยค่ะ คือไม่จำเป็นต้องเร็วนะคะ ค่อยๆฝึกโฟกัส ค่อยๆฝึกทำ ค่อยๆฝึกโฟกัสท่าที่ถูกต้องนะคะ
สาม
เราจะได้ใช้มัดกล้ามเนื้อได้อย่างเต็มที่เนาะ
สอง หนึ่ง ออกกำลัง
แล้วก็ลดการบาดเจ็บด้วย มาถึงท่าที่สามนะคะ เราจะทำทีละข้างซ้ายขวานะคะ ค่อยๆทำพยายามอย่าแทงเข่าไปข้างหน้า คืออย่าโน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ มันอาจทำให้เราล้มแล้วก็บาดเจ็บด้วยก็คือจะเจ็บหัวเข่านะคะ ให้ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าด้านหน้านะคะ ส้นเท้า แล้วก็ปลายเท้าขาด้านหลังนั่นเองนะคะ เท้านำเท้าตามถ่ายน้ำหนักตามที่สุบอกได้เลยนะคะ ลักษณะขึ้นลงตามนี้ หลังไม่ค่อมไม่งอ แล้วก็ไม่เอ็นไปด้านหน้ามากจนเกินไปเนาะท่านี้ต้องเกร็งหน้าท้องช่วยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยทรงตัวได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ล้มด้วย
สาม สอง หนึ่ง
ค่อยๆฝึกโฟกัสทำไปนะ
ออกกำลัง
ท่าที่สี่สุเขียนเป็นภาษาไทย Dumbbell Romanian Deadlift นะคะ เป็นชื่อเรียกศัพท์ของท่าทางวิทยาศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง แต่ว่าสุเขียนเป็นภาษาไทยให้มันแบบ ให้มันอ่านง่ายจำง่ายนะคะท่านี้คือแบบว่าโดน hamstring สุดๆ ถ้าเราโฟกัสได้ถูกต้องนะคะ ก้น hamstring คือได้หมดเลย ท่านี้เป็นอีกอีกหนึ่งท่าโปรดที่แบบว่าสุชอบมากๆในการปั้นก้น อีกอย่างหนึ่งท่านี้ช่วยลดเซลลูไลท์ด้วยนะ พยายามฝึกให้มันถูกต้องนะคะ ถ่ายน้ำหนักหย่อนก้นนะคะ ไปที่ส้นเท้านะคะ งอเข่าเล็กน้อยนะคะ ดัมเบลถึงประมาณหน้าแข้งให้ดึงดัมเบลขึ้น เกร็งหน้าท้องช่วยเพื่อการทรงตัวนะจ๊ะ
สาม สอง ห หนึ่ง ออกกำลัง
ท่าที่ห้านะคะ ย่อเข่าขาเดียว อันนี้สุเขียนเป็นภาษาไทยให้มันให้มันทุกคนจำง่ายนะคะ ให้มันทำตามง่าย ถ้าภาษาอังกฤษนะเขาจะเรียกว่า single leg deadlift นะคะ จริงๆเราจะต้องขาหลังนะคะ เราจะต้องยกลอยขึ้นเมื่อเรางอตัวงอเข่านะคะ ซึ่งมันอาจทำให้ทรงตัวยากสุเลยประยุกต์นิดนึงนะคะ ไม่ยกขาหลังขึ้นนั่นเอง ทุกคนสามารถฝึกตามได้เลยนะ ท่านี้นะคะ เทคนิคก็คือเกร็งหน้าท้องเหมือนเดิมนะ ช่วยทรงตัว งอเข่านะคะ งอเข่าเล็กน้อยให้มันรู้สึกตึงๆตรงขาหลังนะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำหนักไปที่ส้นเท้านะคะ ส้นเท้าหน้า เราเริ่มจากขาไหนให้ยึดขานั้นเป็นหลัก
สาม สอง
ก็คือให้ยึดน้ำหนักไปลงที่ส้นเท้าของขานั้นนั่นเองนะคะ
หนึ่ง ออกกำลัง
และก็ท่าสุดท้ายท่าที่หกแล้ว ท่านี้เรียกว่าท่าแทงเข่านะคะ ภาษาอังกฤษก็คือท่า lunge นั่นเองนะคะ ท่านี้จะทำสลับกันซ้ายขวานะคะ ก็ข้างละ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วินาทีได้เลย สลับกันไปนะคะ ทำจนครบ เอ่อ ให้ครบ สี่สิบห้า วินาทีตามคลิปเลยนะ เอาล่ะทุกคนเราก็ฝึกครบทั้งหกท่าแล้วเนาะที่สุแนะนำไปในแต่ละท่า ถ้าเกิดมีใครสงสัยตรงไหนนะคะ ยังทำไม่ถูกต้องหรือใดๆ ให้คอมเมนต์ถามสุไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วเดี๋ยวสุมาแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ สำหรับใครที่เริ่มออกกำลังกายนะคะ ไม่รู้จะเริ่มแบบไหนทำยังไม่ถูกต้อง
สาม สอง
ใดๆ
หนึ่ง
สามารถกดติดตามสุได้เลย
เสร็จสิ้นท่าการ
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ
เตรียมพร้อม